ความรักครั้งถัดไปจะเป็นคนเก่าๆที่คุณรอคอย หรือว่าจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาทำให้ใจฟูในช่วงนี้นะคะ นี่เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ลองมาฟังข้อความจากวิดีโอนี้ อะไรที่ชอบก็คอมเมนต์รับคำทำนายไป อะไรที่ไม่ชอบไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กัน ทีนี้มาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้ คนนี้ท่าทางจะเป็นคนที่หนุ่มฮอตสาวฮอตเลยนะ หน้าที่การงานดีด้วย การเงินดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความโลกส่วนตัวสูง แต่ถ้ารักใครแล้วอ่ะเขารักใครรักจริง หวังแต่งนะคะ เป็นคนที่มีเรื่องราวที่อยู่ในหัวคิดวนๆซ้ำๆนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สามดาบ พลังงานที่เกี่ยวข้องจะมีชาวธาตุลม ชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟ แล้วก็ชาวธาตุน้ำ จริงๆก็ครบทุกพลังงานเลยนะคะ เพราะนี่เป็นดวงโดยรวมสามารถที่จะรับชมรับฟังได้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่เห็นจากไพ่นะคะ คำถามของเราคือคนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งต่อไปเนี่ย จะเป็นคนเก่าที่รอหรือว่าจะเป็นคนใหม่ๆ จริงๆ energy ของไพ่มันมีไพ่สามดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่สองถ้วย คนคนนี้กับคุณน่ะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาก่อน ทุกสถานะความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเคยเป็นคู่รักสองถ้วย เคยเป็นครอบครัวคู่แต่งงานนะคะ เคยมีความสัมพันธ์ที่เป็นในเรื่องของรักซ้อนมือที่สาม คำว่ารักซ้อนมือที่สามอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอะไปอยู่ในสถานะที่แทรกเข้าไปในความสัมพันธ์เขา หรือคุณกับเขาอะมาทำความรู้จักกันในช่วงที่คุณอะมีแฟนอยู่ก็ได้นะคะ ก็คือมันจะเป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนก็ได้นะคะ หรือบางกรณีก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคนคุยแบบตัวเลือกอะเนี่ยเป็นรักทางเลือกเป็นตัวเลือก แต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ โดยรวมไพ่จะสื่อว่าเขาคือคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ลักษณะใดก็ตาม ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่คนใหม่ๆ เพราะว่ามันยังมีร่องรอยของความเจ็บปวด ร่องรอยของความเสียใจนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้มันเหมือนกับว่า เขาอะ อยากที่จะกลับเข้ามาเพื่อสานสัมพันธ์กับคุณแบบในรูปแบบของความจริงจัง นะคะ ในรูปแบบของการที่ ไม่ได้กลับมาแบบ เล่นๆอะไม่ได้กลับมาแบบเป็นคนคุยหรือมาทำให้คุณรู้สึกดีแล้วก็ทำให้คุณเสียใจนะคือครั้งนี้อยากจะกลับมาขอโอกาส เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังถ้าเป็นคู่แต่งงานก็อยากกลับมาเป็นครอบครัว เห็นค่าของคุณในวันที่เสียครอบครัวไปแล้วถ้าเป็นคู่รัก อยากจะกลับมาคบกันแล้วก็มองไปถึงอนาคตคือการวางแผนการเป็นแต่งงานเป็นครอบครัวหรือบางทีวางแผนในเรื่องของ การจะทำธุรกิจร่วมกัน นะคะ ถ้ากรณีที่เป็นคนคุยอ่ะ ตอนนี้เขา เริ่มมองเห็นแล้วว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ ควรค่าแก่การเลือก ก็คือเขาจะตัดตัวเลือกคนคุยอื่นๆทิ้งไป แล้วก็มาให้ความชัดเจนกับคุณแค่คนเดียว ส่วนในกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ที่เคยเป็นรักซ้อนมือที่3ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เขาอ่ะ มีแฟนอยู่แล้วแล้วมาคุยซ้อนกับคุณอ่ะ แล้วเขาก็หักอกคุณนะคะตอนนี้เขาน่าจะเลิกลากับแฟนของเขา อยู่ในสภาวะอกหักต้องการคนดามอกต้องการคนเยียวยาจิตใจเขาก็เลย จะมีการติดต่อ take action มาหาคุณ นะคะส่วนในกรณีที่ เป็นฝ่ายคุณในตอนนั้นน่ะที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วเขามาซ้อนแล้วก็ได้เลิกกันไป แล้วเขาได้ทราบข่าวว่าตอนนี้คุณอาจจะกลับมาโสดแล้ว นะคะเขาก็เลยจะอาสาเข้ามาเป็นคนที่เยียวยาจิตใจคุณ นะอันนี้อ่านให้ฟังทุกสถานะเลยนะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นคนเก่าๆที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาก่อนทุกรูปแบบนะคะเขากำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็มาเป็นความรักครั้งถัดไปของคุณนั่นเอง เราก็อยากจะรู้ว่า คนมันเคยเลิกกันไปแล้วอะ แล้วถ้ากลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์อะมันจะดีกว่าเดิมไหม The Hermit Chariot 9 ดาบ Devil The Fool อัศวินดาบ The Sun แล้วก็3ดาบนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่1ดาบ ในช่วงที่ ห่างกันไป ไม่ได้คุยกันนะคะเขาก็ ได้ไปนั่งทบทวนเรื่องราวต่างๆ ได้ไปทบทวนทุกการกระทำ นะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เขาเป็นแฟนคุณหรือเป็นคู่สมรสคู่แต่งงาน แล้วเขานอกใจคุณไปมีคนอื่น เขารู้สึกผิดต่อคุณ เขาสำนึกผิด แล้วเขาอยากจะขอโทษ อยากจะขอโอกาสมาเริ่มต้นใหม่ ส่วนถ้าเป็นกรณีเป็นคนคุย นะคะ เขาได้ไปนั่งคิดทบทวนแล้วว่า จริงๆแล้วในบรรดาคนที่อยู่รอบๆตัวเขาที่เป็นตัวเลือก คุณเป็นคนที่เขา รู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วเขารู้สึกสบายใจมากที่สุด นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เคมีตรงกับเขามากที่สุด เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีที่สุด ส่วนในกรณีที่เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงซ้อนต่างๆ ทุกสถานการณ์ ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเป็นอิสระแล้ว หรือคุณอาจจะเป็นอิสระแล้ว เขาก็เลยมองว่าในเมื่อทั้งเราและเขา ต่างเป็นโสดแล้ว มันน่าจะเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง เขารู้สึกว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ ยังตัดใจจากคุณไม่ได้ ยังเอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ นะคะ ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะให้การกลับมาครั้งนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่ทีนี้ คุณก็สงสัยว่าแล้วมันจะดีกว่าเดิมจริงไหม จริงๆสิ่งที่ณัชชาเห็นจากหน้าไพ่นะคะ ณัชชาว่าให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ อย่ารีบร้อนนะคะ ค่อยๆดูกันไป ถ้าคุณคิดว่ากลับมาครั้งนี้มันจะต้องดีขึ้นในทันทีทันใดมันคงไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ให้บทเรียนจากความผิดพลาดครั้งก่อน นะคะ มาเป็นตัวช่วยในการที่เอามาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆ ค่อยดูกันไป ค่อยๆศึกษากันไป อย่ารีบร้อน มีสเปซให้กัน มีระยะห่างให้กัน นะคะ อย่าถึงขนาดว่ากลับมาแล้ว ต้องกลับมาจริงจังกันเลยนะ กลับมาชัดเจนกันเลยนะ ขอให้มีระยะห่างให้กันก่อน ค่อยๆดูกันไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารีบร้อนรีบร้อนอะไรเกินไป เดี๋ยวมันก็จะถึงจุดที่ความสัมพันธ์มันไปต่อกันไม่ได้ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ชอบการเข้าหาเข้าพูดคุยกันแบบมีศิลปะ มีชั้นเชิงนิดนึง นะ พยายามมีจังหวะทำให้ความรู้สึกมันตื่นเต้นกันนิดนึง ไม่ใช่ว่ามาถึงโอเคเธอต้องมาชัดเจนกับฉันนะ ต้องคบกันจริงจังนะ ถ้ามาเล่นๆ ฉันไม่เอานะ คือถ้าเราใส่ความซีเรียสแบบนี้เข้าไปมันไม่สนุก เพราะว่าคนคนนี้เขาก็ชอบอะไรที่ตื่นเต้นลึกลับ ชอบอะไรที่แบบท้าทาย นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำให้ความสัมพันธ์มันน่าเบื่อ อย่างเช่น อย่างที่บอกแหละว่ารีบร้อนเกินไป แล้วก็ทำให้มันซีเรียสจนเกินไปมันจะขาดเสน่ห์ แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์นี้จะรู้สึกเซ็งกับความสัมพันธ์นี้เขาก็จะหายไปอีกนะคะ ดังนั้นไพ่จึงมาเตือนว่าค่อยเป็นค่อยไป ให้เวลาเรียนรู้กันไปนะคะ ยังไงซะตอนนี้สิ่งที่ไพ่บอกว่าเขาก็คิดถึงคุณอ่ะเขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้ เขาก็อยากที่จะกลับมาอยู่แล้วนะคะ เพราะดวงชะตาของคุณกับเขามันยังไม่ขาดจากกันนะคะ เร็วๆนี้เขาจะกลับมา เพราะตอนนี้มันมีเสียงเรียกร้องอยู่ในหัวของเขา คอยเรียกร้องเขาให้กลับเข้ามาหาคุณตลอดเวลานะคะ แต่ขอเวลาให้เขากับคุณน่ะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะ พยายามสร้างเสน่ห์และสีสันให้ชีวิตมันตื่นเต้นไม่น่าเบื่อ และความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อกันได้นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ